สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีธนู คนเกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ 14 มกราคม และผู้ที่เกิดในลัคนาธนู แม่หมอแบ่งวันที่เกิดตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูทุกคนทุกท่านนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูในคลิปวิดีโอนี้เป็นดวงที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนมกราคมปีใหม่ พ.ศ. 2564 นะคะ ค่ะ ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูคะ เดือนใหม่ปีใหม่ พ.ศ. 2564 มกราคมนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีการขยับขยายชีวิตไปข้างหน้า อีกสเต็ปหนึ่งอีกก้าวหนึ่งนะคะ ปีใหม่ชีวิตคุณจะเจอเรื่องใหม่ๆอะไรเข้ามานะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เห็นเด่นชัดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นงานอาจจะมีงานใหม่เข้ามาหรือบางคนเนี่ยมีงานของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่า หลังจากมกราคม พ.ศ. 2564 ไปแล้วเนี่ยคุณจะได้ทำอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรืองานที่ทำอยู่เนี่ยจะต้องมีการขยับขยายเพิ่มเติมต่อไปนะคะ บางคนอาจจะต้องมีการติดต่อกับคนต่างชาติต่างแดน บางคนค้าขายข้ามแดนส่งของไปต่างประเทศ ขายของให้คนทางไกลแบบนี้นะคะ ก็คืองานจะมีการขยายไปอีกสเต็ปอีกก้าวหนึ่ง หรือมีการริเริ่มงานใหม่เพิ่มขึ้นเข้ามาจากงานเดิมงานหลักที่คุณทำอยู่เป็นประจำแล้วนะ และก็ช่วงนี้ยังไงก็ต้องเหนื่อยนะคะ ช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูเหนื่อยกับภารกิจชีวิตต้องใช้ความเข้มแข็งอดทนให้มากๆนะคะ ในช่วงนี้มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างขออภัยค่ะ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาจะต้องให้คุณตัดสินใจ เลือกนะคะ เลือกทำเลือกเดินต่อไป เลือกที่จะไม่ทำแบบนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงมกราคมนี้มีสิ่งสำคัญต้องตัดสินใจมากๆเลยนะคะ แต่แม่หมอมองว่าช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูท่านใดที่มีปัญหามีเรื่องมีราวที่ผ่านมาเคยเพลี่ยงพล้ำกับสถานการณ์ใดๆเคยตกเป็นรองในเรื่องใดๆตอนนี้คุณจะตีตื้นขึ้นมาคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะ มีคนเห็นคุณงามความดีของคุณมากกว่าเดิมหรือถ้าท่านใดที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดี เช่นมีคนเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ มาในเดือนมกราคมนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมมากยิ่งขึ้น การโดนเอารัดเอาเปรียบนั้นจะมาลายหายไปคุณจะเป็นต่อ โดยเฉพาะคนที่มีเรื่องคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลน่ะ แม่หมอมองว่ายังไงคุณเป็นต่ออยู่แล้วค่ะ ชาวธนูอันนี้มันขึ้นมาในดวงชะตาเลยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแหมมือขึ้นนะชาวธนูในช่วงมกราคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้ลาภลอย มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองมาแบบ ฟุกๆอะค่ะ มีเงินมีโชคลาภลาภลอยเข้ามาว่างั้นเถอะนะคะ แต่การเงินการทองของคุณก็ถือว่าหาได้เรื่อยๆนะ ช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูชอบอยู่สันโดษนะคะ คุณเหมือนกับว่าบางทีน่ะมันมีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องต่อสู้ต้องไฟท์หรือว่าต้องเคลียร์ต้องจัดการสะสางในช่วงแรกๆเนี่ยคุณเหนื่อยกับภารกิจชีวิตนะคะ แล้วทีเนี้ยเหนื่อยแล้วคุณก็เลยไม่อยากจะสุงสิงกับใครมากมาย คุณอยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะ มีอารมณ์มีโมเมนต์อยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ชอบสันโดษบางคนจะเป็นแบบนั้นเลย หรือบางคนจะหันหน้าเข้าหาทางปรัชญาหลักธรรม หรือว่า พยายาม ทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติแบบนี้นะคะ แต่ก็ช่วงปลายเดือนมกราคมไปจนถึงกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นี้บอกเลยว่าคุณจะรักสันโดษแค่ไหนยังไงก็ต้องมีผู้คนมาสังสรรค์เฮฮา หรือว่ามาดึงคุณไปในกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนรู้จักต้องไปพบปะพบเจอผู้คนหรืออาจจะมีญาติพี่น้องขออภัยค่ะ อาจจะมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนนะคะ เพื่อนฝูงมิตรรักสหาย มาดึงคุณเข้ากลุ่มหรือไปสังสรรค์เฮฮาแบบนี้นะคะ อยากจะสันโดษแค่ไหนก็สถานการณ์ไม่ค่อยอำนวยเนาะนะคะ ก็ปรับตัวไปตามสภาพยังไงก็ปีใหม่แล้วนะคะ ช่วงนี้ เดือนมกราคมเป็นเดือนที่คุณชิลกับสถานการณ์ชีวิตถึงแม้ว่าปัญหาจุกจิกจะเข้ามา แต่คุณปรับอารมณ์ได้ชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูนะคะ คือ แม่หมอยังมองไม่เห็นว่าคุณจะมีอารมณ์เกรี้ยวกราดหรือว่า ไฟกับสถานการณ์ไหน คือมันมีเหมือนกันนะคะที่เห็นในตอนนี้ก็คือคนที่ว่างงาน อันเนี้ยสถานการณ์ท่านใดที่ว่างงานอารมณ์จะขี้หงุดหงิดผันผวนขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์น้ำขึ้นน้ำลง แต่ท่านใดที่มีงานอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเข้ามาให้หงุดหงิดรำคาญใจ แต่คุณจะรักษาระดับอารมณ์ได้คงที่ดีมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างจะอย่างบอกไปในตอนแรกชาวธนูจะเข้าหาหลักปรัชญาหลักธรรมของชีวิต จะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากๆเลยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณตกผลึกให้กับ เขาเรียกว่าสัจธรรมของชีวิตคุณรู้ซึ้งคุณผ่านมาหมดแล้วอะไรที่มันหนักมันแย่ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับธรรมชาติอยากจะอยู่กับตัวเองค่ะนะคะอยากจะเข้าใจจิตใจภายในของตัวเองมากๆแต่มันจะมีสถานการณ์อีกแบบหนึ่งก็คือชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูท่านใดที่ ว่างงานหรือได้หยุดงานในช่วงมกราคมนี้คือรองานอยู่เนี่ยคุณยังไม่มีเกณฑ์จะได้งานหรือว่างานเนี่ยมันยังต้องรอออกไปอีกนะคะคุณต้องหมุนเงินต้องใช้ต้องหาต้องไฟท์ต้องต่อสู้ในการหมุนเวียน financial ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวคุณเลยหงุดหงิดนะคะหงุดหงิดอยากจะหาทางไปอยากจะไปไหนสักแห่งแบบนี้นะคะแต่มันทำอะไรไม่ได้คุณก็จะเกิดอาการอารมณ์เสียขึ้นขึ้นลงลงสักหน่อยนะคะอันนี้สำหรับคนที่ว่างงานหรือต้องหยุดงานหรือไม่มีงานทำนะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์การงานกันก่อนดีกว่าชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูท่านใดที่มีงานประจำทำยังทำงานอยู่ก็คืองานของคุณช่วงนี้บริวารคนรอบข้างจะสร้างปัญหาให้หงุดหงิดใจซะหน่อยนะคะยังไงต้องทำใจกับบริวารกับคนที่มาเกี่ยวข้องงานค่อนข้างเยอะหนักและเหนื่อยนะคะอันนี้สำหรับคนที่ยังมีงานทำหรือมีงานประจำทำอยู่ภาระความรับผิดชอบก็ยังมาเต็มค่ะยังจัดเต็มโครงการอะไรที่มีไว้ในการทำงานคือหมายถึงว่าโครงการที่คุณจะอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอยากจะขยับขยายงานมันต้องรอไปก่อนในช่วงนี้การปรับปรุงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือใดๆก็ตามที่คุณอยากจะเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยยังต้องรอนะคะยังต้องรอไปก่อนนอกจากว่าคุณจะหาอาชีพเสริมนอกจากอาชีพหลักคือไปคนละแนวเลยอันเนี้ยได้นะคะคุณจะมีอะไรใหม่ๆให้เริ่มต้นทำเช่นบางคนเป็นข้าราชการนะคะ หรือว่าทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆแต่คุณอยากจะมีจ็อบมีธุรกิจส่วนตัวอันนี้คุณทำได้หรือคุณอยากจะขายออนไลน์ส่งของไปต่างประเทศหรือรับสินค้าจากเมืองนอกมาขายในประเทศอันเนี้ย จะปังมากนะคะจะโอเคจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณได้มากๆเลย ส่วนเกณฑ์การเงินในช่วงเดือนมกราคม พ.ศ. 2564 นี้นะคะบอกเลยว่าคุณเบื่อหน่ายมากกับสถานการณ์การเงินบางทีติดต่อประสานงานในเรื่องการเงินแล้วคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องระมัดระวังการติดต่อการสื่อสารเอกสารสัญญาใดๆที่คุณจะทำเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะในช่วงนี้มันไม่ค่อย success นะคะมันไม่ค่อยราบรื่นนะคะ และต้องระมัดระวังการต้องเสียเงินเสียทองกระทันหันนะคะมีเรื่องต้องจับจ่ายใช้สอยกระทันหันค่าใช้จ่ายมาปุบปับโดยที่คุณไม่คาดคิดนะคะหรือมีเรื่องต้องเสียเงินก้อนใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนอันนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวธนูเลยนะคะต้องระมัดระวังตรงนี้ต้องเตรียมความพร้อมให้ได้ นะคะ ส่วนในสภาวะจิตใจของชาวธนู แม่หมอมองเลยว่าถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆราศีที่ผ่านๆมาบางคนเนี่ยจะมีภาวะอาการโรคซึมเศร้าจิตตกนะคะ แต่คุณไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าคือชาวธนูมองเห็นคุณปล่อยวาง คุณปลงกับเรื่องหลายๆเรื่องได้แล้วในช่วงนี้ แต่ว่าคุณมองชีวิตแบบอยากจะให้มันไปอีกสเต็ปหนึ่งแบบนี้นะคะ คุณมองเห็นชีวิตที่มันมีความก้าวหน้า อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองที่มันดีกับอนาคตแบบนี้นะคะ คือคุณคิดวางแผนนะคะ พยายามใช้ไหวพริบสติปัญญาปฏิภาณของตัวเองเนี่ยกับการแก้ไขปัญหาเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ สำหรับความคิดของชาวธนูในช่วงปีใหม่เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะนะ ทีนี้ท่านใดนะคะที่รองานก็อย่างที่บอกไปช่วงนี้ยังต้องรอไปก่อนนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใดๆสำหรับคนอยากโยกงานใหม่ ส่วนท่านใดที่ว่างงานต้องใช้ความอดทนมากๆ อย่าขี้หงุดหงิดมากนะคะ มองเห็นคนว่างงาน หรือคนต้องหยุดต้องพักงานเนี่ย คุณโอ้ยหงุดหงิดมากอารมณ์ไม่ดีนะคะ คนเข้าหน้าก็ไม่ค่อยติดเหมือนคุณอยากจะท่องเที่ยวอยากจะเดินทางอยากจะไปจากสภาพแวดล้อมเดิมๆแบบนี้นะคะ แต่ยังทำไม่ได้นะคะ ยังทำไม่ได้ ยังต้องอดทนไปก่อนเนาะ ชาวธนูนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันก่อนดีกว่านะคะ แม่หมอจะเข้าเรื่องความรักของชาวธนูก่อน และหลังจากผ่านเรื่องความรักไปแล้ว แม่หมอจะไปถึงเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ และก็การแก้เคล็ดเสริมดวงเพิ่มเติมเข้ามาเนาะ เรามาดูท่านใดที่มีเกณฑ์ความรัก มีคู่ครองคนรักครองคู่กันมานะคะ ความรักยังดีอยู่นะ ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูนะคะ มีการเติมเต็มความรักให้แก่กันและกัน อันนี้ในกรณีที่คุณคบหาดูใจกันมานะคะ นานแล้วครองคู่กันมาสักพักแล้วนะคะ เป็นคู่ครองคนรักกันแล้วก็มีความรักให้แก่กันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีความรักมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจ แต่คุณสองคนพยายามจะมองข้ามปัญหาต่างๆไปนะคะ เพื่อจะให้ความรักมันยังเป็นความรักเป็นครอบครัวยังดำเนินกันไปได้อย่างสันติสุขแบบนี้นะคะ ถือว่าดีมีการเติมเต็มความรักให้แก่กันและกันนะคะ ส่วนคนรักของชาวราศีธนูนะคะ คนรักของคุณคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของชาวธนูในช่วงมกราคม พศ 2564 นี้นะคะ เหมือนกับเขามีเกณฑ์ต้องสูญเสียของรักนะคะ มีเรื่องอะไรกระทบกระเทือนจิตใจเข้ามา หรือถ้าเขาไม่ได้มีเกณฑ์สูญเสียของรัก ก็อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพส่วนตัวของเขาจะไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้เป็นดวงคนรักของชาวธนูนะคะ แต่ก็สามารถรักษาเยียวยาไปได้คือคนรักของคุณเนี่ยมีสภาวะ เหมือนกับว่า ถ้าเขาไม่ได้สูญเสียของรักหรือมีการเจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็อาจจะมีการตัดสินใจจบเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาเพื่อจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองหรือ จบเรื่องราวที่มันไม่ดีให้กับตัวเองหาข้อสรุปได้แล้วไม่เอาอีกแล้ว แล้วก็จะเริ่มต้นในแนวทางใหม่ให้กับชีวิตตัวเองต่อไปแบบนี้นะคะ ก็คือ คนรักของคุณเนี่ยบางคนจะมี คนรักเก่ามาวนเวียนหาเขาด้วยนะคะ อันนี้เป็นในกรณีบางเคสนะ ไม่ใช่ทุกคนทุกท่านนะ คนรักของชาวราศีธนูเนี่ยบางคนบางท่านนะคะ คนรักของคุณอาจจะมีคนรักเก่าๆ คนที่อยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย อยากจะวนเวียนติดต่อกลับมาหา อยากจะวกกลับมาหา แต่แม่หมอมองว่าคนรักของชาวธนูไม่เอาแล้วค่ะ คือ คนรักของคุณเนี่ยยังโฟกัสเรื่องราวที่ไม่ดีของคนรักเก่าอยู่ ไม่คิดว่าจะหวนกลับหาคนรักเก่า อยากจะเดินหน้าต่อกับชีวิต อะไรที่มันไม่ดีก็อยากจะตัดจบไปเลยแบบนี้นะคะ ทุกๆเรื่องในชีวิตเขาในช่วงนี้นะคะ ส่วนความรู้สึกที่คนรักของชาวราศีธนูมีให้ชาวราศีธนูในช่วงนี้เขาก็ยังรักคุณนะคะ มีความรักให้กับคุณ มีความอยากเป็นครอบครัว อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ มองเห็นอนาคตร่วมกันแต่เครียดนะ คนรักของคุณเนี่ยเครียดบางทีกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ หรือมีอาการแบบ ตกอยู่ในภวังค์ของตัวเองอะค่ะ ก็คือครุ่นคิดเรื่องของคุณมากๆเลยว่าทำไมสถานการณ์ความรักบางอย่างของเราสองคนเนี่ยมันยังไม่ได้ดั่งใจเขา เขาเครียด เขาเหนื่อย แต่ไม่คือ ถึงจะเครียดแค่ไหนก็ยังรักอะค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะเลิกรักแบบนี้นะคะ ก็ยังรักกันอยู่ แถมยังแอบมีความคิดแบบว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน น่าจะมีทิศทางใหม่ แนวทางใหม่ เวใหม่สำหรับเราสองคนเพื่อให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะคะ นะ แล้วก็ความสัมพันธ์จากนี้ไปของชาวธนูและคนรักนะคะ มันนิ่งนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจของคุณ สถานการณ์หลายอย่างหลายด้านเนี่ย มันไม่เป็นเหมือนที่คุณคิด แต่มันก็ยังมองเห็นความรักให้แก่กันอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือยังมีความรักให้แก่กันอยู่นะคะ นะ อันนี้คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ของชาวธนูและคนรัก ส่วนชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมีเกณฑ์รักซ้อนนะคะ นะ เหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่จบความสัมพันธ์กับคนเก่าๆ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังเจ้าชู้อยู่นะคะ คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันจะมีเรื่องมือที่3เข้ามา ไม่ทางเราก็ทางเขานะคะ ส่วนท่านใดถ้าเกิดไม่เคลียร์ในเรื่องนี้ก็อยากจะให้ติดต่อมาดูดวงเป็นการส่วนตัว แม่หมอจะเจาะประเด็นเรื่องมือที่3ให้ได้ชัดเจนมากกว่านะคะ แต่เกณฑ์คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ ถึงแม้ว่า คุณยังแบบประมาณว่ามันมีแรงดึงดูดให้แก่กัน มันยังอยากจะไปกันต่อ แต่จุดที่มันไม่ได้ดั่งใจของคุณสองคนมันก็มีสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่าเราสองคนยังไม่พร้อมที่จะเป็นคู่กันนะมันยังมีเยอะนะคะ คุณเองก็ยังโฟกัสเรื่องราวอะไรที่คือสถานการณ์ให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันยังตัดสินใจเป็นคู่กันยังไม่ได้ตอนนี้มันยังมีอุปสรรคอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ เนาะ สถานการณ์ส่วนตัวด้วย หรืออาจจะมีบุคคลที่3ยื่นมือเข้ามาด้วยแบบนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนู คนโสดมีแรงดึงดูดทางเพศมากนะคะ มีเสน่ห์นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มีอยู่เรื่องเดียวอะค่ะ ก็คือต้องการความสัมพันธ์ทางกายกับคุณนะคะ มากกว่าความสัมพันธ์ระยะยาวนะ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีแรงดึงดูดนะคะ แต่คนโสดชาวธนูเนี่ยบอกเลยว่า ยังไม่ตัดสินใจอะค่ะ ก็คือรู้สึกว่าอยากจะดูไปก่อน เลือกไปก่อน ยังไม่มีใครเข้าตา บางทีมีความรู้สึกแบบ คนนั้นก็ยังไม่โอเค คนนี้ก็ยังไม่โอเค อะไรแบบนี้นะคะ คืออยากจะเลือกไปก่อนเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าคุณยังโสดอยู่ คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ ก็ชิลสนุกสนานกับชีวิตไปก่อนในช่วงมกราคมนี้นะคะ ส่วนคำแนะนำที่มีให้ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนู ในด้านความรักความสัมพันธ์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์โดยทั่วไปโดยรวมแล้วเนี่ยมันยังมีการต้องรอคอยซึ่งกันและกัน เช่น รอคอยความพร้อม ในบางด้านสำหรับบางท่านบางคู่นะคะ หรือความรักเนี่ยมันยังมีสภาพจำเจเดิมๆอยู่ ถึงแม้ว่าคนมีคู่แล้วเนี่ยจะมีการเติมความหวานให้แก่กันยังรักกันอยู่ แต่สถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันยังต้องอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสมความรักจึงจะลงตัวมากกว่านี้ ก็คือความรัก มันสถานการณ์โดยรวมยังดูน่าเบื่อหน่ายอยู่นะคะ ยังไปแบบเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เนาะ ทีนี้ เรามาดูด้านทั่วๆไปกันต่อนะ ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นนายของตัวเอง ช่วงนี้การเงินหมุนเวียนดีค่ะ คนมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะได้ใช้ไอเดียความสามารถพิเศษเฉพาะตนนะคะ ออกมาใช้กับธุรกิจ มาใช้กับงานส่วนตัวของคุณนะคะ คนเป็นนายของตัวเอง คนเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะได้มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่เป็นการปรับปรุงงานของคุณให้ดูดี ให้ก้าวหน้าก้าวกระโดด หรือมีคนสนใจกับธุรกิจของคุณมากขึ้น ธุรกิจยังดีอยู่นะคะ ไปได้เรื่อยๆ หาเงินได้เรื่อยๆเนาะ คนมีธุรกิจอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ ก็ มีไอเดียอะไรดีๆมีความสามารถพิเศษอะไรเฉพาะตนงัดออกมาใช้กับธุรกิจแล้วเงินทองจะไหลมาเทมาค่ะนะคะส่วนชาวธนูนะคะที่มีภาวะหนี้สินนะคะไม่ว่าจะหนี้สินกับสถาบันการเงินใดๆหนี้สินกับบุคคลใดช่วงนี้คนมีหนี้ชาวธนูหมุนเงินมากๆเลยนะคะหัวเป็นน็อตเป็นเกลียวกันเลยทีเดียวนะคะ บางทีเนี่ยเหมือนกับคุณจะผ่านมันไปไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าชาวธนูที่มีภาวะหนี้สินหนักหนักมากๆนะคะมีเรื่องสำคัญจะต้องตัดสินใจและจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดด้วยในสภาวะหนี้สินของคุณนะการเงินของคุณที่จะมาใช้กับหนี้สินหมุนซ้ายหมุนขวานะคะยากมากๆค่อนข้างไปได้แบบเหนื่อยๆเหนื่อยมากเลยกับสภาวะหนี้สินนะคะแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวธนูผ่านพ้นไปให้ได้นะคะในช่วงเดือนมกราคมนะคะต้นปีนี้ยังไงก็ยังต้องเหนื่อยต่อไปสำหรับคนมีหนี้นะคะบอกเลยส่วนท่านใดที่มีลูกหนี้อยากจะได้เงินจากลูกหนี้คืน ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยกู้แบบนี้แม่หมอมองว่าคุณอาจจะได้แค่ดอกเบี้ยเงินต้นยังไม่ได้หรืออาจจะได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากลูกหนี้หรือบางคนที่เลวร้ายที่สุดก็คือว่าลูกหนี้ติดต่อมานะพูดคุยนัดคุณแต่อาจจะเลื่อนการชำระเงินออกไปอีกแบบนี้นะคะเนาะ ยังไงก็ ช่วงนี้เดือนนี้คุณเองก็สามารถหาเงินหาทองได้ด้วยตัวเองอยู่นะคะก็หมุนเวียนไปก่อนนะคะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดไปก่อนอย่าเพิ่งไปคาดหวังเงินก้อนจากลูกหนี้นะคะยังแม่หมอยังมองเห็นไม่ชัดเจนนะคะจากลูกหนี้ของคุณแต่ว่าสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับชาวธนูนะคุณจะมี ผู้อุปถัมภ์นะหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามานะคะเด่นมากเลยจะมีผู้อุปถัมภ์บางคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เมตตาสงสารคุณสามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือในด้านการเงินการทองหรือสภาวะหนี้สินสภาวะที่มันติดขัดของคุณเนี่ยได้ทันท่วงทีในช่วงมกราคมนี้หรือบางคนอาจจะมีคนที่มี power อาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่กว่าคุณก็เป็นไปได้แต่เป็นคนที่มี power สามารถช่วยเหลือคุณได้เนี่ยเกิดอาการแบบสงสารคุณเห็นใจนะอยากจะช่วยก็เลยหยิบยื่นความช่วยเหลือไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งเข้ามานะคะอาจจะบางคนอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนมี power ในด้านการทำงานบางคนอาจจะช่วยในด้านภาวะหนี้สินจัดการกับหนี้สินให้ผ่านพ้นไปได้นะคะในช่วงเดือนนี้แต่ว่ายังไงชาวธนูช่วงปลายเดือนไปแล้วหรือว่าไปจนถึงต้นกุมภาพันธ์นะคะคุณจะหายใจหายคอคล่องกว่าเดิมอยู่หรอกในช่วงการเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะช่วงปลายเดือนไปจนถึงกุมภาพันธ์น่ะจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะจะพอมีเงินมาหมุนเวียนเข้ามืออยู่นะคะแต่ช่วงต้นๆเนี่ยต้องอดทนไปก่อนหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยคุณตึง บอกเลยว่าตึงแล้วคุณก็เหนื่อยเหนื่อยมากเลยกับภาวะภารกิจชีวิตต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงกันนะคะชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูนะคะการแก้เคล็ดเสริมดวงดวงชะตาให้ดีขึ้นให้ทำบุญกับน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสัตว์น้ำปล่อยปลานะคะปล่อยหอยขมปล่อยปลาไหลนะคะหรือการถวายน้ำเข้าวัดถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมจะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแกร่งดีงามยิ่งยิ่งขึ้นนะคะชาวธนูและอีกอย่างหนึ่งวิบากกรรมของคุณเนี่ยมันมาจากในอดีตเนี่ยชาวธนูบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเคย ไปตัดสินความรักของคนรอบข้างนะคะความหมายของแม่หมอก็คือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องที่มีความรักแล้วเขามีปัญหากันอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปตัดสินไปช่วยเขาตัดสินคนรักแบบนี้นะคะหรือ ไปแยกเขาออกจากกันเพราะว่าคุณมองเห็นว่าเพื่อนคุณหรือญาติพี่น้องคุณเนี่ยได้รับความไม่ยุติธรรมในด้านความรักคุณก็เลยบอกว่าเลิกไปเลยคือไอ้ความคิดเห็นหรือการกระทำของคุณตรงนี้มันเป็นวิบากกรรมนะคะบอกเลยว่าเป็นกรรมคุณไปแยกคู่เขาเขาอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือเป็นคู่สร้างคู่สมก็ได้แต่คำพูดของคุณเนี่ยไปตัดสินเขาไปแล้วดังนั้นวิบากกรรมตรงนี้เลยส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันเหมือนมีคนตัดสินคุณในทางที่ไม่ดีนะคะมีคนมองคุณในแง่ร้ายหรือคนพยายามหาเรื่องจับผิดคุณอันนี้มาจากกรรมทางวาจาหรือคำพูดการกระทำที่คุณในอดีตอาจจะนานมาแล้วเนี่ยค่ะจนบางที ชาวธนูอาจจะลืมไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณเคยไปตัดสินความรักของเพื่อนยุให้เพื่อนเลิกกับแฟนอะไรแบบเนี้ยยุให้ญาติพี่น้องเลิกกับสามีเลิกกับภรรยาเงี้ยเป็นกรรมมากๆเลยนะคะคุณอย่าทำต่อไปนะคะถ้าเกิดใครที่เคยมีกรณีแบบนี้นะวิบากกรรมมันส่งผลกับชีวิตทำให้คุณโดนคนดูถูกโดนคนตัดสินโดยที่คุณไม่ได้มีความผิดนะคะกรรมตรงนี้ส่งผลนะต้องจุดธูป16ดอกกลางแจ้งขออโหสิกรรมขอขมากรรมกับเทพเทวดานะคะจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาไปได้ตรงนี้เนาะ ส่วนด้านสุขภาพร่างกายนะคะชาวราศีธนูโดยรวมนะสุขภาพคุณแข็งแรงอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะมีโรคประจำตัวนะคะขออภัย ถึงแม้ว่าชาวธนูท่านใดอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แต่ไม่เป็นปัญหาค่ะคุณประคับประคองร่างกายไปได้ที่เป็นปัญหาก็คือท้องอืดท้องเฟ้อลมเดินเลือดลมเดินไม่ปกตินะคะอาจจะหงุดหงิดกับรำคาญกับเลือดลมลมเดินท้องอืดจุกเสียดแน่นแบบนี้นะคะแล้วก็ ไม่มีโรคภัยร้ายแรงใดๆ เกณฑ์ทั่วไปยังแข็งแรงดีอยู่ เพราะว่าชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนู มีเทวดารักษากายสังขารดี มีเทวดาประคองร่างกายของคุณไปได้อยู่นะคะ หรืออาจจะมีบรรพบุรุษที่คอยดูแลคุณอยู่ที่ล่วงลับไปแล้วแบบนี้นะคะ ยังคอยดูแลคุณด้วยความรักอยู่แบบนี้นะคะ ก็ ท่านใดที่ มีภาวะอาหารไม่ย่อยแบบนี้ค่ะ แต่รู้สึกว่า ชาวธนูเนี่ย จะมีเกี่ยวกับระบบการกินนะคะ ก็คือกินอาหารเยอะ แล้วอาหารมันย่อยยากแบบนี้นะคะ เนาะ ก็ทำให้คุณเกิดภาวะต่างๆ เลือดลมเดินไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกว่า enjoy กับการกินมากๆเลยในช่วงมกราคมนี้ชาวธนูนะคะ ระวังน้ำหนักตัวขึ้นเนาะ นะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูนะคะ ลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนท่านใดชาวธนูที่ติดต่อกับคนทางไกลนะคะ อยากจะเดินทางไปต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์ดีๆ อาจจะมีการวางแผนเพื่อเดินทางไปต่างประเทศในเร็ววันนี้นะคะ ก็โควิดซาเมื่อไหร่ได้เดินทางแน่นอน อันนี้สำหรับคนอยากเดินทางไกลข้ามประเทศข้ามแดนเนาะนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ดีๆ มีข่าวสารดีๆ หรือมีการวางแผนที่ดีในด้านการเดินทางเข้ามาเนาะ นะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีปีใหม่นะ ชาวราศีธนูปีใหม่ พศ 2564 นี้ขอให้กลายเป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านนะ ชาวธนู สวัสดีค่ะ